มันเป็นแบบใหม่ไหมเลยบ่ฮู้ว่า คือจั่งซี้บ่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผม จั่งใดน้อนี่ สวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผมวันนี้เอาอาหารครับนี่เตรียมอาหารไว้ให้น้องวันดีครับ มาที่แม่น้ำ เป็นแม่น้ำมูลเนาะ เป็นแม่น้ำมูลครับผม อยู่ กำลังรอผู้เข้าชม สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผม อยู่กับเราบ้านน้องสมโชคครับผม ของน้องสมโชคครับ วันนี้เอาอาหารมาให้ น้องวันดีครับผมพาน้องวันดีมาอาบน้ำครับผมมาเล่นน้ำนู่นครับอยู่ฝั่งนู้นครับ เมื่อเช้าก็ ว่ายน้ำข้ามไปครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ปราณีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ เป็นยังไงบ้างเนาะครับผมสบายดีไหมครับ ก็ นานแล้วครับที่ควานไม่ได้มาไลฟ์เนาะที่ควานไม่ได้มาไลฟ์ครับคุณแม่ครับผม สวัสดีครับผม ก็ต้องพายเรือครับผมวันนี้ควานก็เพิ่งตัดหญ้าครับผมนี่เพิ่งตัดหญ้า ไว้ให้น้องวันดีครับผมมาให้น้องวันดีตัดให้น้องสมโชคเสร็จแล้วครับผม มาให้น้องวันดีก่อนครับ นี่ครับผม เดี๋ยวก็จะข้าม เอาหญ้าข้ามไปให้ น้องวันดีครับผม ลุงอันนั้น ขาตัง อันนั้นขาตังอันนั้น ขาตังแล้วนะ โชคอยู่บ้านครับผมโชคอยู่บ้านครับ น้องสมโชคก็ผูกไว้ที่บ้านครับผม ก็จะสลับสับเปลี่ยนครับผมสลับสับเปลี่ยนก็ มาให้ที่ <laughs> มาเล่นทีละเชือกครับผม ควานคนเดียวก็ โอ้ลำบากคุณแม่เอามาคนเดียวก็อันตรายครับผม อันตรายครับ ก็ไว้บ้านก่อนครับผมช่วงไอ้ เย็นๆก็พาเดินเล่นครับเย็นก็พาเดินเล่นครับ เพราะว่าวันที่สิบหกครับวันที่สิบหกก็น้องสมโชคก็มี งานแห่ครับผมมีงานแห่เนาะแห่แห่นาคเนาะ งานแห่นาคครับผม ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะคุณแม่ครับผมขอบคุณที่เข้ามาร่วม เข้ามารับชมครับผม วันนี้ก็เอาอาหารมาให้น้องวันดีครับ ไปแล้วบ่
อืม
ฮะ
อืม ไม่ไป
เหือไปได้บ่
ฮะ
เหือไปได้บ่
ไปก่อนนะ
เหือไปได้บ่ ลมบ่
ไม่ลมหรอวะนั่งกลางดีจ้ะ
อย่าลมหรือว่ายน้ำบ่นั่น
นั่งนั่งกลางกลางเลยวะ
แข็งแรง ครับผมก็สวัสดีครับผม
นั่งทุกวันวัน
นานๆก็พามา อาบน้ำบ้างครับคุณแม่ครับผม ก็เอาลงมาทุกวันครับช่วงนี้ก็จะได้ คลายเครียดครับผมจะได้คลายเครียดแล้วก็ ก็
นั่งข้างในกัน
จะนั่งทั้งคุณบ่ คนคนพายยังคุณทั้งนี้แม่นหัวบ่ไปเชียง ครับ เอาอาหารขึ้นเรือครับคุณแม่ครับผม เอาอาหารขึ้นเรือครับจะเอาไปให้น้องวันดีครับ เอาไปให้น้องวันดีครับ นู่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผมเมื่อเช้าก็ว่ายน้ำข้ามไปครับผม ว่ายน้ำข้ามไปครับ พาน้องวันดีเดินข้ามไปครับเนี่ย เดินข้ามไป ก็สวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับสวัสดีคุณแม่ทุกท่านครับผม คุณแม่ทุกทุกท่านเป็นยังไงบ้างเนาะสบายดีไหมครับผม สบายดีไหมครับ ก็เข้ามา พูดคุยกันได้ครับผม ทักทายพูดคุยกันได้ครับผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคด้วยครับผมนานๆได้มาไลฟ์ครับคุณแม่ครับผม นานๆได้มาไลฟ์เรียกอะไรบ่
บ่หัว
ฮะ
หัวไปทำไม
ฮะ ไปบ่
ไปไหน
ลงไปแล้ว
นั่นใครไหนไปวะ
พาอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างคุณนะ บรรยากาศบ้านเราครับ บรรยากาศบ้านเราครับผมก็ เห็นควานมาก็ออกมารอเลยครับนี่น้องดีครับ เห็นควานมาก็ออกมารอเลยครับ จะได้กินหญ้า
นั่งนั่งเข้ามาข้างในได้จ้ะ
ฮะ
นั่งเข้ามาในใน
นั่งไหน
นับมาในใน คุณ มันหัวแห้ง
หัวหัวบ่
อืม
นั่งง่ายๆวะเนาะ
นั่งทุกคนก็ได้
คนงานเนาะ อย่าลมเด้อเรือ ควานก็ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งแรง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ครับคุณแม่ กว่าจะ ก็เอาเสริมบ้างครับผมก็ข้างๆตรงในป่าในอะไรก็มีหญ้าครับผมมีหญ้าแต่ว่าเราก็ต้องตัดมาเสริมให้น้องด้วยครับผม ด้วยก็ อยากเอามาผูกข้างนอกครับผมคลายเครียดครับคุณแม่ครับผม คลายเครียดครับอยู่แต่บ้านก็ กลัวน้องจะเครียดครับพามาเล่นน้ำบ้างอะไรบ้างครับผม ก็ผูก ผูกเชือกยาวๆครับผมผูกเชือกยาวๆเนาะ สวัสดีครับผม โอ้ยน้ำน่าเล่นมากครับคุณแม่ครับผม แต่ช่วงนี้ก็จะขุ่นหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนครับ เป็นช่วงฤดูฝน ถ้าเดือนตุลาครับผมเดือนเดือนตุลาตรงนี้ก็จะท่วมหมดแม่ครับผม นี่ก็จะท่วมหมดครับ ยืนรอครับผม ยืนรอแล้วคุณแม่ครับผม ตอนสมัยควานเป็นเด็กนี่น้ำแค่นี้ไม่กลัวเลยครับผม ทุกวันนี้แก่แล้วหมดแรงครับหมดเรี่ยวหมดแรงว่ายน้ำ <laughs> ปกติน้ำแค่นี้นี่สบายเลยครับ จิบๆเลยครับเด็ก ไปห้าพายไปไหนนะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับให้มาปลูกเล่นน้ำก็ยืนตากแดดเนาะไปได้หนึ่งเชียงฮะออกไปยังไงไปตรงๆแล้ว
โน่น
ฮะ
มันโน่น
ไหน
เดี๋ยวไป
นี่ก็ไปตรงๆสร้างแล้ว
ลม
ยืนรอครับคุณแม่ครับผมน้ำร้ายนั่งเนาะน้ำมันยาลามเนาะปลูกให้กินเขาไปกินยาคือบอกว่าเขาไปกินยามายืนตากแดดก็จะได้วันดีก็เที่ยวเหลือเกินคุณแม่ครับผมอาหารการกินก็ไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่ครับมองไม่ค่อยเห็นเลยสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผมพลายพลายรถถังครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคือพายไปไหนคอยเบรกไก่ที่สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผมคือพายไปไกลแต่ไปเสี่ยงพายไปทางใดนี่คือไปนี่ไปไกลเลยจะเป็นหยังตายเลยผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านครับผมครับยืนรออยู่ฝั่งนี้ครับคุณแม่ครับผมควานก็ผูกเชือกยาวครับผมผูกเชือกยาวให้ถึงน้ำครับผมถึงน้ำครับเอาเชือกถือถือนะ
เจ๊ก็
น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับผมน้ำมันนี้น้ำแค่นี้ครับคุณแม่ครับผมแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เอามาสองมัดเนาะ มาสองมัดครับคุณแม่ครับผม เอามาสองมัดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ สวัสดีคุณแม่นกเล็กครับผมสวัสดีคุณแม่นกเล็กครับผม เอาอาหารมาให้น้องวันดีครับผมวันนี้พาน้องวันดีมาผูก แม่น้ำครับผมผูกแม่น้ำมูลครับ <coughs> ทันจี้ไปเชียงที่แม่ไป ไม่ได้ ก็จะสลับสับเปลี่ยนครับผม ก็จะน้องสมโชคบ้างน้องวันดีบ้างครับผม เพราะว่าที่บ้านก็มีเชือกอยู่เส้นเดียวครับผมไปได้ เอาบุญอ่ะไปแม่เขาเบิ่งช้าง <coughs> ไปได้ อืมเดี๋ยวจี้ดู
ไปกัน
อืม สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ก็คุณแม่ท่านใดครับผมอยากมากินปลาเนาะกินปลาแม่น้ำมูลครับผมนี่กินปลาแม่น้ำมูลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ก็นานๆได้มาไลฟ์ครับผมให้คุณแม่ พาคุณแม่มาดูความเป็นอยู่ครับผมมาดูความเป็นอยู่ของ น้องวันดีครับผม น้องวันดีว่า ตอนนี้น้องวันดีเป็นยังไงบ้างน้องสมโชคเป็นยังไงบ้างครับผม ก็นานๆได้มาไลฟ์ครั้งหนึ่งครับคุณแม่ครับผม ยังไงก็ฝากคุณแม่ทุกๆท่านครับผมเป็นกำลังใจ ครับผมฝากคุณแม่ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคครับผมครอบครัวน้องสมโชคครับผม ถ้าไม่พามาเล่นน้ำบ้างพามากินหญ้ากินอะไรก็ กลัวน้องจะเครียดครับผมกลัวน้องจะเครียดก็ได้พาออกมาบ้างครับผม ช่วงนี้ก็เรื่องอาหารเรื่องอะไรก็ถามว่า ก็ยังก็ยังดีที่มีฝนครับผมมีฝนลงมาเนาะฝนลงมาทำให้ หญ้าครับผมหญ้าที่เราปลูกไว้ก็ สวยครับผมสวยพอได้ พอตัดพอได้ตัดให้น้องช้างครับผมที่บ้านน้องสมโชคได้กินบ้างครับผม ตัวเล็กตัวนี้ก็เชียว พาคุณแม่มาดูใกล้ๆครับผมมาดูน้องวันดีใกล้ๆครับผม เขียวบางล่างเล็กแม่ อาหารก็ไม่ค่อยเพียงพอครับผม ก่อนหน้านี้ก็อาหารที่บ้านน้องสมโชคก็ไม่ค่อยเพียงพอครับผมไม่ค่อยเพียงพอครับ ก็อาศัยคุณแม่ มอบให้บ้างอะไรบ้างครับผม พามาอยู่พามาเล่นน้ำครับผม เมื่อวานก็เล่นน้ำใหญ่เลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่นกเล็กครับผม สวัสดีครับผม คุณแม่ปลานีสวัสดี พลายรถถังครับผมพลายรถถังครับ ดูความเป็นอยู่ครับผม ช้างตกงานครับคุณแม่ครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานะช้างตกงานครับผมไปยื่นไปยื่นเอกสารยื่นอะไรแล้วก็ผ่านแต่น้องวันดี้ครับผมส่วนน้องสมโชคก็ยังไม่ผ่านครับผม ตัวรูปพรรณยัง ยังไม่ผ่านครับก็เลยสมัครยังไม่ได้ครับ แต่ น้องผ่านแล้วครับแต่ก็ยังรอจับฉลากครับผม ยังรอจับฉลากว่าจะโชคดีหรือเปล่าครับผม ก็ภาวนาให้โชคดีครับผม ภาวนาให้โชคดีครับ เพื่อจะได้ มีคะแนนครับผมมีคะแนนไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟครับผมมีคะแนนเป็นทุนปลูกหญ้าหาหญ้าให้น้องช้างบ้างครับผม ขอขอบพระคุณ คุณแม่ทุกๆท่านครับผมที่ยังรักและเมตตาครอบครัวน้องสมโชคตลอดมาครับผม แต่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบพระคุณพี่ปุ้ยครับผมขอบพระคุณพี่ปุ้ยครับ ควานไม่ได้ไลค์ไม่ได้อะไรพี่ปุ้ยก็มอบคะแนนครับผมมอบคะแนนให้ควานไปหาซื้อหญ้าซื้ออ้อยครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ยังเป็นห่วงครับ ขอบคุณที่ยังเป็นห่วง และเป็นกำลังใจให้น้องช้างบ้านน้องสมโชคครับผมตลอดมาครับขอให้คุณแม่ทุกๆท่านครับผม พบเจอแต่ความสุขครับผมมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ขอให้บุญบารมีสัตว์ใหญ่ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองครับคุณแม่ครับผม ตอนนี้ช้างทั้งสองเชือกที่บ้านน้องสมโชคก็อยู่ในสถานะตกงานครับคุณแม่ครับผม ก็ได้ความเมตตาจากคุณแม่ทุกๆท่านครับผมก็ขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบคุณที่เมตตาน้องช้างบ้านน้องสมโชคครับผม ก็พึ่งพาอาศัยกัน <laughs> ยามที่น้องตกงานเราก็ดูแลครับผมดูแล รักเอาใจใส่ เหมือนเดิมครับผมยังรักยังดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมครับผมอาจจะ อดบ้างอิ่มบ้างครับผมอดบ้างอิ่มบ้างก็สู้ๆไปด้วยกันครับผม สู้ไปด้วยกันเพราะว่าควานก็ไม่มีรายได้ครับคุณแม่ครับผมควานก็ไม่มีรายได้ ก็ทำหน้าที่หลายๆอย่างครับคุณแม่ <laughs> ครับผมก็ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับผม ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องวันดีครับผม ก็ จะผูกเล่นน้ำครับผมแล้วควานก็จะเอาหญ้าเอาอะไรมาให้อย่างนี้ตลอดครับผม มาให้ตลอด ตรงนี้ก็จะได้เล่นน้ำด้วยแล้วก็ผูกโซ่ยาวๆครับผูกผูกโซ่ยาวๆให้น้องคลายเครียดครับผม ขอให้โชคดีนะครับพ่อควานขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณคุณแม่นกเล็กครับผม ขอบพระคุณคุณแม่นกเล็กครับผมก็ภาวนาครับคุณแม่ครับผมขอให้คุณแม่ทุกๆท่านครับผมมีสุขภาพที่แข็งแรงเช่นกันครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรงเช่นกันครับผมก็เป็นความหวังเนาะเป็นความหวังของช้างที่ตกงานครับผมกลับมาอยู่บ้านครับผมช้างคืนถิ่นกลับมาอยู่บ้านครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตามสวนตามป่าก็เขาไม่ค่อยเปิดรับช้างพลายครับผมไม่ค่อยเปิดรับช้างพลายครับ ก็พวกเรา ผมอยู่บ้านก็ดูแลกันไปครับผม จะมีอดบ้างอะไรคุณแม่ครับผมกินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างครับผม ก็ยังไงก็ ฝากคุณแม่ <laughs> ครับผมก็ เราก็ดูแลเต็มที่ครับผมดูแลเต็มที่ครับ ควานก็ต้องกลับไป ทำงานต่อครับผม มีภารกิจอีกหลายอย่างครับอยู่ทางบ้านครับคุณแม่ครับผม ต้อง เดี๋ยว ว่างๆครับผมว่างๆจริงก็จะพาน้องสมโชคครับผมพาน้องสมโชค ลงมาอาบน้ำครับผมมาผูกเชือกยาวๆอยู่นี่ครับผมควานก็จะได้ มาดูนาดูอะไรสูบน้ำสูบอะไรเข้านาครับผมเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นครับผม ทางทางนู้นก็จะเป็นนานาควานครับผมนาควานทำนาปลังครับ ทำนาปลังด้วยอะไรด้วยครับคุณแม่ครับผม ทำข้าวเม็ดเล็กครับผม ข้าวเม็ดเล็กเอาไว้ขายขายบ้างครับคุณแม่ครับผม พอได้มีเป็นค่าน้ำค่าไฟครับผม พอได้เป็นค่าน้ำค่าไฟครับผม ข้าวเม็ดเล็กก็ ราคาก็จะแพง ราคาก็จะแพงกว่า ข้าวปกติหน่อยครับผมข้าวเม็ดเล็กเพราะว่าเอาไปเลี้ยงไก่บ้างอะไรบ้างครับผม พอทำไปครับคุณแม่ครับผมเพื่อความอยู่รอดนะครับพอได้มีคะแนนให้ลูกไปเรียนครับผมมีคะแนน ซื้ออาหารให้น้องช้างครับผม <laughs> แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะน้ำจะท่วมหรือเปล่าครับผมเพราะว่าทุกๆปีครับผมควานมาอยู่บ้านสามปีก็ท่วมทั้งสามปีครับผม ปีนี้ ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่าครับผมก็ภาวนาให้ น้ำไม่ท่วมครับผมก็จะได้มีข้าวเกี่ยว ได้มีข้าวเกี่ยวครับผม สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคุณแม่ครับผม วันนี้เอาอาหารมาให้น้องวันดีครับผมส่วนน้องสมโชคก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วครับคุณแม่ครับผม ตัดให้น้องสมโชคเรียบร้อยก็ตัดลงมาให้น้องวันดีครับ วันดีก็ ปลูกไว้เล่นน้ำ ก็จะได้ ตัดให้เช้าเย็นครับผมตัดให้เช้าเย็น ช่วงนี้ก็ ควานก็ไม่มีคะแนนครับผมไม่มีคะแนนซื้อสับปะรดซื้ออะไรครับผมก็กินแต่หญ้าที่ควานปลูกไว้ไปก่อนครับ กินแต่หญ้าที่ควานปลูกไว้ไปก่อนครับคุณแม่ครับผม ผมไม่มีคะแนนที่จะ ซื้อสับปะรดเนาะ ช่วงนี้สับปะรดก็แพงครับคุณแม่ครับผม หาแต่คะแนนเติมน้ำมันหาแต่คะแนนให้ลูกไปเรียนก็แทบจะไม่พอครับผมค่าน้ำค่าไฟแทบจะไม่พอครับก็ อาศัยหญ้าที่ปลูกไว้ครับคุณแม่ครับผมปลูกไว้ มีคุณแม่ใจดีครับผมคุณแม่สมพิษครับผมมอบคะแนนแล้วก็เป็นคะแนนที่ ควานไลท์ครับผมพอได้ มีทุนปลูกหญ้าครับผมปลูกหญ้าไว้ให้น้องช้าง ครับผมช่วงหน้าฝนก็จะพอมีบ้างครับคุณแม่ครับผมพอมีเสริมบ้างอะไรบ้างครับผม นะก็ฝากคุณแม่ทุกท่านครับผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมพอนานๆได้มาไลฟ์ทีหนึ่งครับผมก็ ต่อไปถ้ามีเวลาว่างก็จะมาไลฟ์ให้คุณแม่ได้ดูครับผมว่าน้องช้างทั้งสองเป็นยังไงบ้างเนาะครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะสุขภาพร่างแรงไหมอยู่ดีกินดีไหมครับก็จะมาไลฟ์ให้คุณแม่ ได้ดูครับผมได้ดูได้ติดตามครับ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ก็ บางวันก็ลงมาหาปลาครับคุณแม่ครับนี่ลงมาหาปลาเนาะกินข้าวที่เขาเรียกอะไรนะที่ทามบอก
ต้ม
ภาษาไทยก็เลยนะที่
เรื่องไงเงินกระต้มกระต้ม
ผม กินข้าวที่ ที่ทุ่งเนาะที่ทุ่งบ่ ก็จะอร่อยครับคุณแม่ครับ แบบธรรมชาติครับผม เป็นต้มปลาต้มอะไรแบบธรรมชาติครับ ตอนเย็นครับผม ตอนเย็นก็หอบหนึ่ง ตอนเย็นก็หอบ ตอนเย็นก็หนึ่งหอบเนาะ ตอนเช้าก็หนึ่งหอบครับผม แล้วก็ให้กินต้นไม้กินต้นอะไรครับผม ครับตัดมาให้ น้องไว้สองหอบครับผม พอได้กินครับคุณแม่ครับผม ต้องขี่เรือข้ามครับผมต้องขี่เรือข้าม ช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับผมพอแต่ท่วมหลังน้องวันดีครับ นี่ก็พอแต่ท่วมหลังน้องวันดีครับผมก็พอข้ามได้ครับ พอข้ามได้ครับผม เมื่อวานก็ผูกไว้ตรงนี้ครับคุณแม่ครับผูกไว้ข้างๆตรงนี้ครับให้น้องเล่นตรงนี้เล่นน้ำทั้งวันเลยครับผม เล่นน้ำทั้งวันเลยผูกไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมจากคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจากคุณแม่ทุกๆท่านครับผม จ้ะ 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 บ่
ยางว่าไปผม
บ่ให้กินตอนแลง เดี๋ยวสิไปส่งเขาก่อนส่งข้าวเปลือก ตอนต่อไปครับคุณแม่ครับผม เป็นกำลัง ผม เป็นต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นนาครับนาของควานครับ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นนาของควานครับข้างบนก็จะเป็นนาของควานครับคุณแม่ครับผม ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ พอได้ หุงอยู่คุณแม่ครับผมไม่ต้องซื้อข้าวสารเนาะ หลายปีที่ผ่านมา ต้องซื้อข้าวสารทุกปีเลยคุณแม่ครับผม ข้าวสารก็แพงแพงครับ ปีที่ผ่านมาก็ต้องได้ซื้อข้าวสารครับผม นี่ครับคุณแม่ ควานยังไม่มีเวลาลงมาพัฒนาเลยรกแล้วนะ ครับน้ำยังไม่ได้มาสูบใส่เลยครับนี่ ทำนาครับผม อาชีพชาวไร่ชาวนาครับผมก็เลี้ยงช้างด้วยทำนาด้วย <laughs> ผมก็ฝากคุณแม่ทุกๆท่านครับผมเป็นกำลังใจครับผมหายไปนานสู้ๆครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณควานอ้วนครับผม ควานก็ยังติดหนี้ สับปะรดควานอ้วนอยู่เลยครับคุณแม่ครับผมก็ เดี๋ยวมีคะแนนเอาไปให้ครับผม <laughs> ช่วงนี้หมุนก่อนครับควานอ้วนครับผม ขอโทษขออภัยครับ มีคะแนนก็จะ เอาไปให้ <laughs> ขอโทษขออภัยควานอ้วนครับผมขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านครับผมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชค เดี๋ยวควานก็จะได้ขึ้นไป ทำงานต่อครับผม ทำงานต่อครับทางบ้านก็ยังไม่เสร็จครับผม ทางบ้านก็ยังไม่เสร็จครับผม ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ขอโทษขออภัยควานอ้วนครับผม ก็อาศัยควานอ้วนกินเนาะ ช่วงนี้ ควานอ้วนก็ช่วยเหลือมาตลอดครับผม ก็ยินดีด้วยครับผมมีบ้านมีอะไรขึ้นบ้านแล้วน้องสตางค์มีบ้านอยู่ ก็ดีใจด้วยครับผม ควานอ้วนก็สู้ครับเนาะสู้ <coughs> เราเคยลำบากมาด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่ครับ เคยลำบากแต่ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่ครับคุณแม่ครับผม ข้าวยังไม่ได้มาสูบน้ำใส่เลยครับนี่ คนเดียวก็หัวหมุนครับ แม่ครับผม หลายอย่างเนาะ วันนี้ก็ได้มี เวลามาอัปเดตให้คุณแม่ครับผม ได้ดูครับผมได้ดูแล้วก็พาเอาอาหารครับผมเอาอาหารมาให้น้องวันดีด้วยครับผม เพราะว่าควานก็ถ้าได้ขึ้นหลังช้างแล้วก็จะถ่ายไม่ได้ครับคุณแม่ครับผมไม่มีผู้ช่วยเนาะไม่มีผู้ช่วยไม่มีผู้ช่วยถ่ายเลยคุณแม่ครับผม ถ้าขึ้นอยู่บนหลังช้างแล้วก็หมดสิทธิ์เลยครับผม หมดสิทธิ์เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัปเดตให้คุณแม่ได้ ติดตามไม่ได้ให้ชมครับผมวันนี้ก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้พักหายเหนื่อยบ้างแล้วครับผมก็งานก็เสร็จไปหลายๆอย่างบ้างแล้วครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอัปเดตให้คุณแม่ได้ ได้ติดตามครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคด้วยครับ ควานก็ต้องขอตัวแล้วครับคุณแม่ครับผมเดี๋ยววันหน้าควานก็จะมาอัปเดตใหม่ครับผม จะมาอัปเดตใหม่ครับ มาอัปเดตให้คุณแม่ได้ติดตามอีกรอบครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวน้องสมโชคด้วยครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ